หมอพอดแคสต์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หมอหมอพอดแคสต์ รายการที่จะพาทุกท่านมาฟังชีวิตแบบหมอหมอที่มากกว่าความเป็นหมอ หมอมีแต่เรื่องเครียดจริงไหม มีแต่เรื่องวิชาการหรือเปล่า หรือมีอะไรอยากจะบอกคนอื่นบ้าง มาฟังด้านไม่จริงจังของอาชีพอาชีพหนึ่งกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับโด่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นตอนที่3แล้วนะครับ ก็คือเราจะพูดต่อเนื่องไปเลยนะครับ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตเกี่ยวกับการเรียนแพทย์ความเป็นหมอที่คุณจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมอเนาะตอนนี้เนี่ยเหมือนหลังจากที่เรารู้แล้วว่าคลินิกเนี่ยมันมีอะไรให้เรียนบ้างซึ่งเนื้อหาอย่างที่บอกเนาะมันค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะว่ามันมีหลายๆ ward major ward minor ward ต่างๆรวมๆแล้วเป็น10อย่างที่เราต้องไปเรียนคล้ายๆว่า sub board เฉพาะทางต่ออีก 3-5 ปีกันเลยทีเดียวมันทำให้หมอเนี่ย โหแทบจะบางคนก็บอกว่าเรียนแทบทั้งชีวิตเลยก็ได้แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่ากว่าจะจบไปทำงานเต็มตัวเป็นเหมือนแพทย์เฉพาะทางหรือที่ บางทีเราก็จะเรียกติดปากว่า specialist เนี่ยก็อายุ30กว่ากันเลยทีเดียวก็ นะครับตอนนี้ก็คือ เราก็มารู้จักชีวิตของนักศึกษาแพทย์ปี4กับปี5อีกทีหนึ่งเนาะคือปี4กับปี5เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้วเนื้อหามันที่เรียนเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าหลักๆคือปี4เราก็จะเรียน ในส่วนที่มันเป็นแบบ อย่างที่บอกนะครับเป็นเนื้อหาซักประวัติตรวจร่างกายทั่วๆไปที่ทำให้เรารู้จักคนไข้แล้วก็ พูดคุยกับคนไข้ได้และวินิจฉัยแยกโรคได้ว่าคนไข้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่พอปี5เนี่ย ผมว่าแต่ละสถาบันมันอาจจะมีความแตกต่าง กันนะครับแต่ว่าที่ที่ผมเรียนเนี่ยในชั้นปีที่5เขาก็จะพยายามให้เราทำการรักษาคนไข้มากขึ้นมีแนวโน้มการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ที่จะว่า คนไข้เนี่ยมาด้วยอาการแบบนี้เป็นโรคอะไรแล้วเราต้องวางแผนเพื่อที่จะทำการรักษาต่อไปให้ได้ด้วยนะครับก็ สมมติว่าปี5เนี่ยก็จะเรียนสูศัลย์เม็ดเด็กเหมือนกันนะครับที่พูดไปเนาะสูตินรีเวชศัลยกรรม medicine หรืออายุรกรรมแล้วก็ภาควิชาเด็กเหมือนกันแต่ว่าอาจจะลงลึกหรือลงรายละเอียดในเนื้อหาที่แตกต่างกันอย่างเช่นเด็กเนี่ยตอนปี4เนี่ยอาจจะแค่พอรู้รายละเอียดคร่าวๆว่าเด็กเป็นยังไงเนาะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราทำให้เขาได้ยาแต่ละอย่างเนี่ย ได้ไม่เหมือนกันเนาะก็ต้องมีความแตกต่างกันไปในปี5เนี่ยของเด็กเองเนี่ยเขาจะ อาจจะไปเรียนอย่างอื่นเขาเรียกว่า newborn อาจจะเป็นเด็กเด็กที่เพิ่งแรกเกิดแรกคลอดอายุถึงภายใน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า สูตินารีเวชเนี่ยสมมติว่าถ้าปี4ของผมเนี่ยจะเรียนแต่นารีเวชเช่นเกี่ยวกับปากมดลูกช่องคลอดมะเร็งต่างๆหรือว่าถุงน้ำรังไข่ หรือว่าการมีประจำเดือนที่ปกติผิดปกติอะไรต่างๆแต่ว่าพอขึ้นปี5เนี่ยเขาจะให้เรียนเกี่ยวกับ สูติศาสตร์เนาะเพราะว่าอย่างสมมติปี4เป็นนารีเวชศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมอันนี้จะเป็นเหมือนแบบสูติศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับคนท้องโดยตรงเพราะว่าคนท้องเนี่ยนอกจากมันเป็นภาวะจริงๆแล้วมันเป็นภาวะผิดปกติของคนนะเนาะหมายถึงว่า คนเราอยู่เฉยๆก็จะไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับแต่ว่าสมมติว่าเราตั้งครรภ์ก็ต้องมีการดูแลรักษาต่อเนื่องถึงแม้ว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเราจะ ตั้งท้องแล้วก็คลอดออกมาเองได้ด้วยหมอตำแยแต่ว่าสมัยนี้เนาะเราก็ไม่อยากให้ต้องไปยืนเบ่งเหมือนแม่นาคพระโขนงนะครับเพราะว่าค่อนข้างเก่ามากจริงๆก็คือเราก็จะต้องมีหลักการการดูแลว่าแม่เมื่อไหร่จะต้องฝากครรภ์การฝากครรภ์เนี่ยจะต้องติดตามทุกเท่าไหร่ดูเมื่อไหร่เราต้องระวังในคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันสูงในการตั้งครรภ์ก็ค่อนข้างละเอียดมากจริงๆนะครับก็เพื่อให้ได้เด็กคนหนึ่งออกมาอ่ะศัลยกรรมในปี5เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันกับตอนปีที่4มากเท่าไหร่นะอาจจะเป็น sub board คนละภาคบ้างแล้วก็ ดูรายละเอียดที่แตกต่างออกไป medicine หรืออายุรกรรมก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะต้องไปเจอหน่วยที่เขาเรียกว่า intensive care หรือว่าคล้ายๆว่า ICU นั่นแหละครับเป็น intensive care unit หรือว่าเป็นกึ่งๆก็ได้ครับอย่าง เป็นกึ่งๆก็ได้เพื่อจะดูคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจมากขึ้น ใส่ท่อช่วยหายใจมากขึ้นหรือว่าดูคนไข้ที่มีภาวะวิกฤตทางด้านต่างๆมากขึ้นได้อย่างละเอียดมากขึ้นเพราะว่าจะต้องมีแผนการรักษาในระยะยาวต่อไปเนาะทีนี้ หมดและสูติศัลย์ไม่เด็กแต่ก็จะมี sub board บางอย่างนะครับอย่างENT หูคอจมูกนะครับหรือว่าเวชศาสตร์ฉุกเฉินหรือว่า วิสัญญีแพทย์เป็นต้นพวกนี้มันก็จะค่อนข้างใช้รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ว่ามีเวลาเนื้อหาค่อนข้างน้อยทำให้ เขาเรียกว่า minor ward นะครับบางหมายถึงว่าเราไม่ แพทย์สาขาเฉพาะด้านต่างๆด้านนี้อาจจะไม่ได้พบเจอในชีวิตประจำวันมากนักแต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเพื่อใช้ในการดูแลรักษาคนไข้ต่อไปในปี4ปี5เนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากในเรื่องของการอยู่เวรเนาะอ่ะอันนี้ถ้าใครไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ้ยหมอเดี๋ยววันนี้ไปขึ้นเวรครับเนี่ยคืออะไรนะถ้าสมมติว่าถ้าเป็นนศพนักศึกษาแพทย์เนี่ยในปี4ปี5เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ค่อยได้อยู่เวรข้ามคืนกันเขาเรียกว่าเหมือนอยู่เวรบางครั้งหรือว่าบางสาขาวิชาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นอยู่เวร on call หรือว่า นอนอยู่ห้องนี่แหละ แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามีโดนโทรตามก็ต้องไปดูเคสไปดูแลกับพี่เขานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคล้ายๆจะเป็นแบบนั้นยกเว้นแล้วแต่ภาควิชาสมมติว่าภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินที่ผมอยู่เนี่ยจะไม่มีเวร on call เนาะก็คือต้องอยู่บนฟลอร์หรือว่าอยู่ตรวจคนไข้ดูแลคนไข้ดูแลคนไข้ที่รออยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับแต่สมมติว่าเป็นภาควิชาอายุรศาสตร์เนี่ยการอยู่เวรเนี่ย ของเขา จะ สมมติว่านอนพักได้หรือว่าการดูแลคนไข้เป็นช่วงการเดินราวคนไข้ในช่วงเย็นหมดแล้วก็จะไปนอนพักกินข้าวทานอาหารนะสมมติว่าคุณพยาบาลที่อยู่ประจำวอร์ดเนี่ยได้ดูแลคนไข้เขาเรียกว่าวัดสัญญาณชีพประจำช่วงเวลานั้นๆหรือว่าดูแลคนไข้ ต้องการที่จะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติเขาก็จะเรียกเราไปแบบนี้เขาเรียกว่าเวร on call เนาะก็ ทีนี้ก็จะมี รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมแล้วแต่วอร์ดขึ้นไปนะครับก็หลักๆเป็นประมาณนี้เนาะเราจะรู้จากการขึ้นเวรแหละนะครับแต่คือทำไมคนถึงคิดว่าหมอทำงานเนี่ย มันไม่ใช่ปี4ปี5เนี่ยนะครับตอนแรกปี4ปี5เนี่ยชีวิตมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะเพราะว่า ในบางสาขาวิชาหรือสาขาวิชาอื่นๆภาควิชาอื่นๆหรือคณะอื่นๆเนี่ยครับเขาจะ มีการเรียนการสอนที่จบภายในวันเช่นเริ่มตอนเช้าเลิกตอนเย็นนะเนาะเราก็อาจจะมีเวลาที่หายไปเพราะว่าบางครั้งเราต้องไปอยู่เวรเช่นเริ่มเวรนั่นแหละ 4 โมงหลังจากที่เริ่มเลิกเวรตอนเช้านะครับก็อยู่ไปถึงเที่ยงคืนวันนั้นก็หมดวันและนอนตอนเช้าก็ต้องตื่นมาเราตอนเช้าอีกเพราะว่า หลายๆหลายๆภาควิชาต้องให้เราไปดูแลคนไข้ก่อนเพื่อที่จะมาพูดคุยกับพี่ทำความเข้าใจกับคนไข้ที่นอนอยู่ผู้ป่วยในหรือว่าไปออกผู้ป่วยนอกอีกนะครับมันก็ค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะวันนั้นก็จะหมดไปแล้วแทบจะได้ก็นอนอย่างเดียวกลับบ้านจากหลังจากลงเวรก็นอนอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้มันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆของชีวิต นักศึกษาเนี่ยก็คือปี6ก็คือเป็นปีสุดท้ายนี่แหละอย่างที่เรียกว่าบางคนอาจจะเรียกว่าฝึกงานแต่ว่านักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่6เนี่ยเราจะเรียกว่า extern ไม่แน่ใจรากศัพท์ของคำว่า extern เหมือนกันนะแต่ว่ามันคือเขาเรียกว่านักศึกษาแพทย์ปีที่6ที่จะเริ่มทำงานมากขึ้นแล้วก็อยู่เวรข้ามคืนด้วยในหลายๆวอร์ดเพื่อที่จะได้ฝึกดูแลคนไข้เป็นคนแรกเขาเรียกว่ามันจะมีสมมติว่า on call ใช่ไหมครับเขาจะมี first call และ second call สมมติว่า first call เป็นเราเนาะคุณพยาบาลเขาจะตามเรามาดูก่อนเช่นคนนี้หัวใจเต้นเร็วจังเลยค่ะหมอเราก็ต้องมาดูประเมินคนไข้เพื่อดูว่าคนนี้ทำไมอยู่ดีตอนแรกอัตราการเต้นหัวใจปกติเนี่ยประมาณ80อยู่ดีเขาก็ขึ้นไป150เลยเราก็ต้องประเมินคนไข้ว่าจะต้องทำอะไรมีอะไรหัวใจไหมเจ็บปวดอะไรตรงไหนเหนื่อยมากขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้คือหน้าที่ของ first call หลังจากนั้น นักศึกษาแพทย์ปี6หรือ extern เนี่ยก็จะโทรหา คุณหมอหรือคุณรุ่นพี่ที่เป็นแพทย์ประจำบ้านที่เรียนอยู่หรือว่าถ้ามันอาการหนักหน่วงมากกว่านั้นก็อาจจะจำเป็นจะต้องโทรหาอาจารย์ แล้วแต่สาขาวิชาหรือแล้วแต่อาการของคนไข้ต่อไปซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นกระบวนการการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะครับคนไข้บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องมีหมอเด็กๆเข้ามาดูแลเราก่อนแต่ทำอะไรไม่ได้ไม่หายปวดสักทีฉันก็รู้สึกอาการไม่ดีขึ้นแต่ว่าระบบการเรียนของโรงเรียนแพทย์จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้หรือว่าถ้าอาการหนักมากจริงๆหรือจำเป็นมากจริงๆเช่นในคนไข้ที่สัญญาณชีพที่ ไม่คงที่ก็จะตามมาดูรวมๆกันพร้อมกันไปเลยทีเดียวเนาะก็แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเวรการอยู่เวร ก็การอยู่เวรก็อาจจะไม่ได้เหมือนการอยู่ในเวลานะครับการอยู่เวรนอกเวลาเราอาจจะดูคนไข้หรือรับคนไข้ใหม่ที่ ได้รับการนอนโรงพยาบาลในช่วงเวลานอกเวลามากเพิ่มเติมแต่อาจจะ ไม่ได้มีการตรวจผู้ป่วยนอกอีกนะครับผู้ป่วยนอกก็คือผู้ป่วยที่ในเวลาที่เรานัดมาหรือผู้ป่วยเขาเดินมาเพื่อทำการดูแลรักษาในทั่วๆไปเนาะเขาเรียกว่า IOPD ซึ่งปกติแล้วหมอทุกคนนะครับหรือว่าในสาขาวิชาเช่นอายุรกรรมศัลยกรรม สูตินรีเวชหรือว่าหมอเด็กเองก็ตามนะครับจำเป็นจะต้องไปดูคนไข้ในก่อนเพราะว่าคนไข้ในเนี่ยเราถือว่าคนไข้เหล่านั้นมีอาการที่ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับเราเรียกว่าผู้ป่วย IPD เนาะหรือว่า Inpatient Department ซึ่งอาจจะต้องตื่นไปถึง 6 โมง 7 โมงก่อนที่จะไปดูแลคนไข้ OPD หรือ Outpatient Management ประมาณ 8 ถึง 9 โมงเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นก็รันยาวเนาะคือบางคนเนี่ยอาจจะต้องดูผู้ป่วยถึงทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเสร็จแล้วตอนเย็นก็ต้องมาดูผู้ป่วยในอีกซึ่งทำให้ค่อนข้างเหนื่อยล้ามากจริงๆบางวันไหนอยู่เวรนะสมมติว่าเราเริ่มดูแลคนไข้ผู้ป่วยในตั้งแต่ 7 โมงเช้าเสร็จ 9 โมงไปออกผู้ป่วยนอก 9 โมงพักเที่ยงถึงเย็น 4-5 โมงดูแลผู้ป่วยในอีกอยู่เวรวันนั้นต่อนะครับข้ามคืนโอ้โหมีเคสเข้ามาอาการรุนแรงถึงตอนเช้าพรุ่งนี้เช้า ต้องมาลาวต่อมาลาวการลาวก็คือการดูแลคนไข้ผู้ป่วยใน 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าเลิก 4 โมงเย็นอีกวันหนึ่งหรือบางครั้งเวรติดต่อกันเนี่ยทำให้หมอบางคนหรือว่านักศึกษาแพทย์บางคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็ยอมแพ้ลาออกหรือว่ารู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยตอนแรกเราอยากเป็นหมอรักษาคนนะ ทำให้บางคนที่รู้สึกว่าช่วงเวลาที่มันหายไปหรือว่าชีวิตความเป็นส่วนตัวเนี่ยหายไปมากขึ้นเนี่ยก็ยอมแพ้ไปเนาะเพราะบางทีเนี่ยเรามีการเรียนการสอนที่จบปี 4ชั้นปีที่4นะครับแล้วสามารถหยุดพักหยุดได้แล้วก็กลายเป็นเหมือนคล้ายๆว่านักสาธารณสุขหรือว่า ได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตไปซึ่งอาจจะทำงานในสาขาวิชาที่แตกต่างกันแต่อาจจะไม่ได้ตรวจคนไข้นะครับก็ เรามารู้และจักรายละเอียดเกี่ยวกับ extern มากขึ้นนะเนาะก็ extern เนี่ยในหลายๆที่นะครับเหมือนเป็นการฝึกปฏิบัติ มากขึ้นนะครับดูแลคนไข้มากขึ้นได้ จดเขียนออเดอร์ได้เขียนออเดอร์คือเขียนการรักษาเพื่อให้คุณพยาบาลช่วยเจาะเลือดคุณพยาบาลช่วยฉีดยาตัวนี้ให้คุณเภสัชช่วยเตรียมยาหรือสั่งยาตัวนี้ให้หรือว่าเพื่อวางแผนเพื่อคนไข้กลับบ้านมากขึ้นนะครับซึ่ง ใน extern บางสถาบันเนี่ยเขาก็จะนอกจากฝึกในสถาบันตนเองแล้วอาจจะออกไปตามต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดต่างๆเพราะว่า เนื่องจาก คณะแพทย์ที่เป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิหรือทุติยภูมิเนี่ยแบบที่ค่อนข้าง ดูแลคนไข้ซับซ้อนนะครับอาจจะไม่ได้เจอคนไข้ที่สุดท้ายแล้วน้องๆจบ6ปีไปเนี่ย ก็ไปเจอคนไข้ที่อยู่ตามจังหวัดอื่นๆหรือว่าคนไข้ที่มาคนแรกเนี่ยจะมีโอกาสค่อนข้างน้อยอาการที่ไม่ค่อยซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างน้อยทำให้ไม่ค่อยได้เจอคนไข้เหล่านั้นนะครับก็ฝึกปฏิบัติมากขึ้นได้เจอคนไข้มากขึ้นแล้วก็ทำการรักษาเป็นอย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับก็ทีนี้ extern ก็เหมือนเป็นการฝึกประสบการณ์อย่างนึงเลยที่ทำให้ ได้เจอคนไข้จริงๆนะครับก็ขอบคุณ ใครก็ตามนะครับที่เคยไปโรงพยาบาลเนาะเขาบางครั้งเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีเหมือน ขอตัวแทนสำหรับการเรียนการสอนนักศึกษาจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า บางครั้งเนี่ยอาจจะได้ตรวจคิวเร็วขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนจะตรวจเสร็จก็อาจจะพร้อมกับคนหลังๆก็ได้แต่ว่าเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับถ้ามีคุณครูที่เป็นคนไข้ในวันนี้ก็จะสามารถทำให้มีการผลิต หมอน้องๆต่อๆไปนะครับยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับก็ ถ้าใคร ในบางครั้งเนี่ยชีวิต extern บางคนก็หนักนอกจากแบบชีวิตทางการเรียนแล้วนะบางคนเนี่ยเจอเพื่อนหรือว่า เริ่มไปมีแฟนที่ไม่ใช่สาขาเดียวกันเนี่ยอาจจะทำให้ เริ่มไม่มีการไม่เข้าใจกันเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราก็ออกจากบ้านไปแต่เช้าหรือบางครั้งเนี่ยเราอยู่แต่หอตลอดเวลาเลยเพราะว่า เวลาว่างส่วนใหญ่เนี่ยก็นอนอะเนาะแบบชวนไปกินข้าวกันหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะแทบไม่ได้ไปด้วยซ้ำเพราะว่า อย่างเราเองเนี่ยการกลับบ้านเนี่ยในประเทศกรุงเทพมหานครก็รู้สึกว่า ค่อนข้างลำบากเหมือนกันว่าจะเดินทางรถติดมาแต่เช้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะนอนมากกว่าในเวลาว่างเนาะเราค่อยมาพูดกันต่อไปว่าชีวิตหมอหรือว่า น้องๆนักศึกษาเนี่ยเวลาว่างเนี่ยเอาไปทำอะไรกัน เนาะอันนี้พอจบ คิดว่าจบหมดแล้ว6ปีโหเรามายาวนานมาก3ตอนก็ รู้สึกว่าแค่เรายังเหนื่อยเลยอ่ะ การเรียนเราผ่านมา6ปีได้ยังไงแต่ว่า6ปีเนี่ย เร็วมากนะครับ แต่แทบจะ ดูแลคนไข้ได้ ครอบคลุมและกว้างขวางพอสมควรแต่ถามว่า ในประเทศเราแล้วก็คนไข้ทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะโรคยากๆก็มีค่อนข้างเยอะ ทำให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยไปตาม track ต่างๆเดี๋ยวในอนาคตในตอนอื่นๆเราจะมาพูดถึง track ต่างๆที่จบปี6แล้วจะไปไหนต่อ1เป็นแพทย์ใช้ทุนเนาะแพทย์ใช้ทุนหรือว่าแพทย์เพิ่มพูนทักษะก่อนแพทย์ใช้ทุนก็คือ intern ทั่วๆไปนะครับที่สมมติว่าเราจบ6ปีแล้วเราก็จับฉลากแพทย์ประจำบ้านทีนี้พวกนี้มันช่วงโควิดนะครับ เราพูดในช่วงโควิดลักษณะการจับฉลากมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ว่าขออนุญาตเล่าในช่วงชีวิตที่ค่อนข้างแบบ แก่แล้วก็โบราณมากเพราะว่าตอนนั้นจับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแห่งกรุงเทพมหานครที่ รวมหมอที่เพิ่งจบใหม่ทุกคนนะครับเข้าไปรวมในที่ที่เดียวกันเพื่อที่จะเลือกจังหวัดว่าจังหวัดไหนมีโควต้าคนไข้กี่คนถ้าใครเคยดูผมไม่แน่ใจนะจะเป็นหมอเจ็บหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่โอ้โห อาจจะ20ปีได้แล้วมั้งแต่ว่าไม่ถึงอาจจะ10ปีกว่าๆ ก็คือ ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ถ้าใครอยากรู้ลักษณะมันเป็นอย่างนี้มันตื่นเต้นมากแล้วก็ค่อนข้างแบบกดดันสมมตินะ ผมเนี่ยบ้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษผมฮะอยากไปใช้ทุนจังหวัดศรีสะเกษมากแต่จังหวัดศรีสะเกษรับแค่5คน แต่ว่าเราให้สมมติว่าจังหวัดอื่นก็รับอีก15 5คน2คน1คนเงี้ยจังหวัดศรีสะเกษรับ5คน เราจะให้ทุกคนน่ะไปเขียนชื่อ ภายในเวลา1ชั่วโมงก่อนในจังหวัดที่ตนเองก็ต้องการจะไป สมมติว่าผมไปเขียนที่จังหวัดศรีสะเกษตึ้งหนึ่งแล้วก็มีคนตามมาต่อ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 สมมติว่ามีทั้งหมด5คนสมมติว่ามี5คนพอดีผมก็สามารถไปอยู่จังหวัดนั้นได้เลยตัดรอบแรกพอหมด1ชั่วโมงปึ้งไม่มีอะไรก็คือได้ที่แหละแต่สมมตินะถ้ามีคนมาลงชื่อทั้งหมด10คน โอ้โหนี่เรื่องใหญ่แหละปัญหาใหญ่เขาจะ มีตัดปุ๊บ1ชั่วโมงเขาจะมีช่วงเวลาที่จะให้เขาเรียกว่าเจรจาต่อรองคือค่อนข้างสเตรสค่อนข้างเครียดมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ย ต้องพูดคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ยแกบ้านเราจริงๆนะ เราขอไปอยู่เหอะเพราะว่าเราต้องไปดูแลพ่อแม่ ก็จะมีคนพูดแบบนี้หรือว่าบางกลุ่มบางกลุ่มไม่พูดเลยเพราะว่ายังไงก็จะอยู่ยังไงก็จะอยู่ยังไงก็จะอยู่ นะครับเพราะว่าในบางจังหวัดที่มีการแข่งขันกันอย่างสูงส่งเช่นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมหานครจังหวัดที่มีการรีวิวอย่างดีจังหวัดที่ อาจารย์หรือสตาฟเนี่ยได้ดูแล take care อย่างดีเลยครับก็จะมีการแย่งกันค่อนข้างเยอะ ก็สมมติเนี่ยเขาก็จะสมมติว่าหมดเวลาเขาเรียกว่าช่วงเวลาต่อรองผมจำชื่อช่วงเวลาไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้ผ่านไปช่วงนั้นเนาะเพราะปีผมเนี่ยพอดีคน นะครับทีนี้สมมติว่าเราจะเจรจาต่อรองกันไม่สำเร็จผลร้องไห้ยังไงก็ไม่มีใครออกจากจังหวัดที่เราเลือกแหละ เราต้องจับฉลากเขามันกันเนี่ยเขาเลยเรียกว่าจับฉลากใช้ทุนถามว่ามันจับฉลากยังไงไม่เราจับลูกปิงปอง เขาจะให้เราจับลูกปิงปองหลักหน่วยกับหลักสิบว่าใครเลขมากกว่ากันใครเลขมากกว่ากันก็จะไล่ตำรับ1 2 3 4 5แล้วก็ได้เข้าชิงรอบชิงนั้นไปแต่มันก็จะมีใครเขาเรียกว่าความดราม่าอีกว่าบางคนเนี่ย fix มาด้วยกันเนาะเช่นผม fix ไปกับคุณ A คุณ A เนี่ย ได้ผมได้คะแนน00โหจับไป00โคตรแบบดวงสวยมาก คุณ A เนี่ยก็จะแบบ ลังเลแหละว่าตัวเองเฮ้ยก็บ้านเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยเราอยากมีเพื่อนอ่ะเราจบมาจากที่เดียวกันแต่ว่ารู้สึกว่า เฮ้ยแกไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณ A ก็จะเฮ้ยไม่เป็นไรผมสละสิทธิ์ดีกว่าปึ้งก็จะเด้งหลุดออกมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มากมายโอ้ยผมเคยอันนี้เล่าได้หรือเปล่านะแต่ผมเคยได้ยินเพื่อนที่แบบเขา เรียกว่ายกขโยงมาหรอยกฝูง มา10 กว่าคนแต่ว่า มีคนไปแค่คนเดียวในจังหวัดนี้ในแบบสถาบันอื่นอะไรเงี้ยครับ โอ้โหเนี่ยมาคนเดียวอ่ะอยู่ไปก็ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกมั้งโห เครียดโอ้โหเป็นไปได้หรอมีคนพูดแบบนี้ขึ้นมาด้วยหรอซึ่งจริงอะดราม่าเวอร์อะใครคิดคำดราม่าหรือว่าใครเคยเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับในเพื่อนแพทย์สมมุติว่าบังเอิญฟังอยู่ ก็เล่าสู่กันฟังได้มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบค่อนข้างกดดันมากทีเดียวสำหรับใครที่ต้องการไปจังหวัดที่ต้องการเนาะอ่ะพอจบจังหวัดการใช้ทุนไปแล้วก็ทำการแทบจะอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เองครับที่เราเก็บของเพื่อที่จะโยกย้ายไปจังหวัดอื่นเนาะอันนี้คือเป็นแพทย์ใช้ทุน มันมีอย่างอื่นอีกครับอีกมากมายเช่นแพทย์ที่เขาเรียกว่า แพทย์พี่เลี้ยงเนาะบางจังหวัดเขาจะเรียกว่าเป็นแพทย์พี่เลี้ยงเหมือนว่าใช้ทุนเป็นแพทย์ผู้บำรุงรักษาปีเดียวที่โรงพยาบาลจังหวัดนั้นๆแล้วก็ เรียนต่อเลยโดยที่ไม่ต้องแบบเรียนต่อตามปริมาณปีไม่ต้องใช้ทุนตามปริมาณปีที่เขากำหนดเช่นอายุรศาสตร์ต้องจบ3ปีอันนี้เขาก็1ปีแล้วเขาก็เพิ่มแล้วเขาก็ไปเลยเรียนต่อเลยก็จบเฉพาะทางได้ใน4ปี เนี่ยหรือว่า ก็จะมีสาขาอื่นอีกเช่นเหมือนแบบอยู่กับโรงเรียนแพทย์ไปเลยบางที่เขาก็เรียกว่าแพทย์4อะไรเงี้ยครับหรือว่าบางคน ได้ทุน เจ้าฟ้ามหิดลหรือว่า บางคนก็คือต่อที่สถาบันตัวเองไปเลยมันก็จะมีหลายๆหนทางหลายๆแนวทางนะครับบางคนลาออกเลย เนาะสบายชิวๆจ่ายเงินนะครับซึ่งจ่ายเงินเนี่ย เผื่อมีใครอยากรู้โอ้ยเรียนไปไม่อยากเข้าระบบรัฐบาลเลยรู้สึกว่าเหนื่อย จะไปคลินิก ต่างๆแหละจะไปทำเอกชนและเอ้ยจะมาทำธุรกิจที่บ้านขี้เกียจออกไปต่างจังหวัดบ้านรวยหรือไม่รวยก็ได้ครับแต่ว่าเรามีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ปริมาณเท่าไหร่ก็ ถ้าจะไม่ผิดนะครับประมาณ3ปีสมมติว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้ทุนทั้งหมด3ปีให้กับรัฐบาลก็คือประมาณ 400,000 บาทสมมติว่าเราไปใช้ทุนปีนึงก่อนก็ได้เราก็จะลดหย่อนกันไปเนาะอัตราส่วนก็คือ2ใน3อะไรประมาณนี้ ก็มีหลายแทร็กมากเหลือเกินนะครับมี ยังไงเพื่อนๆคนไหนอยากรู้หรือว่าเอ้ยพี่คนเนี้ยจบเร็วจังเลยเฮ้ยพี่คนนี้ไม่จบสักทีหรือว่าทำไมไงครับเราก็สอบถามกันมาได้นะครับพี่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จบ รายละเอียดที่ค่อนข้าง ได้รับรู้พอสมควรอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนเนาะชีวิตที่ค่อนข้าง ทรหดเหมือนกันนะครับสำหรับความคิดของผม คือ เราเรียน6ปีก็นานแล้วอะแถมว่าจริงๆแล้ว6ปีมันเหมือนไม่จบจริงอะเป็นเหมือนแพทย์ทั่วไปอะเราก็มี skill ใน หลักพื้นฐานทั่วๆไปแต่ว่ามันยังไม่สุด การจบไปในที่ต่างๆก็มีเรื่องราวมากมายต่างๆที่บางคนก็รู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่าอยากมาต่อเรียนต่อเต็มที่แล้วหรือบางคนก็รู้สึกว่าคงที่กับการอยู่ต่างจังหวัดการอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลแต่ว่าได้ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดได้มีเวลาคุยกับคนไข้ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันเพราะว่า ผมบอกเลยว่า มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลย นะครับดังนั้นถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรอีกหรือว่าเราจบไปหมอแล้วเป็นอะไรหรือเรา มีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหน มีหน้าที่การงานแบบไหนเฮ้ยมันน่าเรียนจริงหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยพอแค่นี้เถอะหนูไม่อยากเรียนแล้วหรือว่า ทำไมนะหมอมันถึง เป็นโสดกันเยอะหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันก็ติดตามได้ในหมอหมอพอดแคสต์ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ ฟังมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
หมอพอดแคสต์